ปลูกแมลงลักให้แตกพุ่มใหญ่ง่ายนิดเดียว สวัสดีทุกคนนี่ปลูก เรามาแชร์ครับปลูก แมลง ใบแมลงลักนะครับ ในกระถางนะครับ ในกระถางนี่ปลูกไว้ในขวดครับทุกคนดูขนาดปลูกไว้ในขวดยังพุ่มสวยแบบนี้นะครับ ง่ายนิดเดียวครับ คือการเด็ดยอดครับผมเด็ดยอดนะฮะเด็ดยอดตั้งแต่ยังเล็กเลยนะครับยังต้นยังเล็ก เขาจะได้แตกสาขาเขาพอเราเด็ดปุ๊บเขาก็จะแตกแขนงประมาณ 2-3 ยอด เราก็เด็ดเด็ดเด็ด เด็ดนะครับ คือเราเด็ดยอดเราเด็ดนั้นเราเหลือใบน้ำเลี้ยงไว้ทุกใบพอใบน้ำเลี้ยงมันเหลือไว้มันก็จะแตกตรงแตกยอดข้างใบน้ำเลี้ยงนะทุกคนเนี่ยก็เป็น ง่ายๆครับวิธีเด็ดเราจะเด็ดให้ดูครับเนี่ยต้นจะอ่อนจะเด็ดนี่ต้นนี่ใหญ่เกินไปนะครับความจริงต้องเด็ดสักเล็กนี้เด็ดปุ๊บอันนี้เหลือไว้2ใบเดี๋ยวเขาก็จะแตกมาใหม่แตกมาประมาณ 4-5 ยอดเราก็เด็ดยอดทิ้งอีกชุดหนึ่ง เด็ดสัก3 ครั้ง 4 ครั้งนะครับ ที่คันเด็ดคะแนนเด็ดไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นพุ่มกระจายพุ่มใหญ่มาก ไวในพริบตาฮะเนี่ยเด็ดพันนี้ เราก็เหลือใบไว้แค่นี้ฮะเดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดขึ้นมา แตกแขนงขึ้นมาเราก็เด็ดแค่นี้มันก็ทำให้กระถาง แมงปลูกแมงลักในกระถางให้พุ่มใหญ่ง่ายนิดเดียวครับมาแชร์ครับง่ายๆครับผมใครๆก็ทำได้ครับผม นี่ฮะปลูกแมงลักในกระถางง่ายเดียวครับผมให้พุ่มสวยครับผม